สวัสดีครับผมใหญ่มรดกไทยวันนี้นะครับผมเอาเหรียญพระไพรีพินาศวัดบวรเป็นเหรียญเนื้อทองแดงบล็อกหลังแอ่นออกปีพศสองสี่เก้าห้าจังหวัดกรุงเทพมหานครนำมาให้ทุกท่านได้รับชมกันนะครับพระเครื่องที่ผมนำมารีวิวเนี่ยมูลค่าตลาดราคาเนี่ยอยู่หลักพันกลางถึงหลักพันปลายนะครับผมถ้าเป็นเนื้อเงินสวยๆนะครับผมมูลค่าตลาดราคาเนี่ยอยู่หลักหมื่นปลายถึงแสนต้นเลยนะครับผมราคาพระเครื่องนะครับก็ขึ้นอยู่กับสภาพพระช่วงเวลาและค่านิยมด้วยนะครับทางร้านก็ยินดีนะครับให้บริการรับเช่าพระนอกสถานที่ยินดีให้คำปรึกษาเรื่องพระเครื่องถ้าท่านลูกค้ามีพระเครื่องนะครับส่งรูปพระมาเนี่ยจะสะดวกในการติดต่อมากกว่าผมได้ทิ้งลิงก์ได้เพื่อส่งรูปพระมาไว้ในช่องใต้คำอธิบายใน YouTube ไว้ให้แล้วนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับจุดสังเกตด้านหน้าด้านหลังด้านข้างพื้นผิวเหรียญเป็นองค์ประกอบในการพิจารณานะครับผมบริเวณจุดสังเกตด้านหน้านะครับผมจุดสังเกตแรกบล็อกไพลีหลังแอ่นนะครับผมผมจะดูนะครับบริเวณตรงเส้นขอบลวดด้านบนนะครับผมบริเวณตรงพื้นขอบลวดเนี่ยจะมีเส้นลวดนะครับเป็นแนวเฉียงอีกทีหนึ่งนะครับผมเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู บริเวณจุดสังเกตด้านหน้านะครับผมจุดสังเกตแรกเนี่ยผมจะดูนะครับบริเวณตรงพื้นขอบลวดนะครับผมด้านบนตรงกลางนะบริเวณตรงนี้นะจะมีเส้นลวดนะครับขึ้นมาอีกทีนึงเป็นแนวเฉียงนะครับผมเส้นลวดคมนูนขึ้นมาลักษณะแบบนี้นะอันนี้ก็คือจุดสังเกตแรกในการพิจารณาของผมนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมจุดสังเกตนะที่สองกันผมจะดูนะครับบริเวณตรงเส้นลวดจีวรนะครับผมมุมตรงกลางนะบริเวณตรงร่องน้ำตรงกลางเนี่ยจะมีเส้นแตกอีกทีหนึ่งนะครับนูนคมขึ้นมาลักษณะแบบนี้นะเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู บริเวณนะครับผมตรงเส้นลวดจีวรนะครับผมมุมตรงกลางบริเวณตรงนี้นะตรงร่องน้ำตรงกลางเนี่ยจะมีเส้นลวดนะครับขึ้นมาอีกทีหนึ่งนะครับผมเป็นเส้นลวดหนาคมนูนขึ้นมาลักษณะแบบนี้นะอันนี้ก็คือจุดสังเกตที่สองในการพิจารณาของผมนะครับจะต้องเป็นเส้นลวดคมลักษณะแบบนี้เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมจุดสังเกตนะที่สามกันผมจะดูนะครับบริเวณตรงใต้องค์พระมุมตรงกลางนะครับผมด้านในเนี่ยจะมีเส้นลวดเป็นแนวนอนลักษณะแบบนี้นะเป็นเส้นลวดบางๆคมขึ้นมาเลยนะเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู บริเวณตรงใต้องค์พระนะครับผมมุมตรงกลางนะครับผมด้านในเนี่ยจะมีเส้นลวดนะครับบางๆนะครับผมเป็นขีดแนวนอนคมนูนขึ้นมาลักษณะแบบนี้นะครับผมเป็นเส้นลวดบางๆนะครับคมนูนขึ้นมาลักษณะแบบนี้อันนี้ก็คือจุดสังเกตที่สามในการพิจารณาของผมนะเห็นไหมครับจะต้องคมลักษณะแบบนี้นะเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมจุดสังเกตนะที่สี่กันผมจะดูนะครับบริเวณตรงฐานบัวมุมล่างฝั่งขวานะครับผมบริเวณตรงพื้นฐานเนี่ยจะมีเส้นลวดนะครับขึ้นมาอีกทีหนึ่งอยู่บริเวณตรงนี้นะเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู บริเวณนะครับผมตรงพื้นฐานบัวนะครับมุมล่างฝั่งขวานะครับผมบริเวณตรงนี้นะเห็นไหมครับบริเวณตรงพื้นฐานเนี่ยจะมีเส้นลวดนะครับขึ้นมาอีกทีหนึ่งนะครับผมเป็นเส้นลวดคมนูนขึ้นมาลักษณะแบบนี้นะบริเวณตรงนี้จะเป็นเส้นลวดนะครับหนาคมนูนขึ้นมาลักษณะแบบนี้เลยนะอันนี้ก็คือจุดสังเกตที่สี่นะครับผมในการพิจารณาของผมนะเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมจุดสังเกตนะที่ห้ากันผมจะดูนะครับมุมล่างตรงกลางนะครับผมบริเวณตรงเส้นลวดสระอีเนี่ย จะมีเส้นแตกนะครับผมเป็นแนวนอนอีกทีหนึ่งนะเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู บริเวณนะครับผมมุมล่างตรงกลางนะครับผมบริเวณตรงตัวสระอินะครับผมบริเวณตรงนี้จะมีเส้นแตกนะครับผมเป็นแนวนอนนะครับผมอีกทีหนึ่งอยู่บริเวณตรงนี้นะอันนี้ก็คือจุดสังเกตที่ห้าในการพิจารณาของผมนะครับถ้าภาพไม่ชัดยังไงต้องขออภัยทุกท่านด้วยนะเดี๋ยวเราไปไล่กันนะครับผมบริเวณนะรูเจาะมุมด้านหน้ากันบริเวณนะครับผมตรงรูเจาะนะครับด้านหน้ามุมฝั่งซ้ายเนี่ยลักษณะรูเจาะเนี่ยก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับผมเดี๋ยวผมจะพลิกนะครับผมรูเจาะมุมฝั่งขวาลักษณะของรูเจาะเนี่ยก็ต้องจดจำให้แม่นนะครับผมเป็นองค์ประกอบในการตัดสินใจนะเดี๋ยวเรามาไล่นะครับผมบริเวณตรงพื้นผิวเหรียญกันพื้นนะครับด้านในเนี่ยก็จะตึงลักษณะแบบนี้นะครับผมขอบลวดด้านนอกเนี่ยก็จะแบนนะครับยกสูงขึ้นมาบนพื้นเหรียญไม่มากนะครับผมอันนี้ก็เป็นบล็อกไพลีหลังแอ่นนะครับมูลค่าตลาดราคาเนี่ยอยู่หลักพันกลางถึงหลักพันปลายนะอันนี้ก็คือพื้นนะครับผมมุมนะครับตรงกลางฝั่งซ้ายนะพื้นผิวเหรียญเนี่ยผมก็ให้เป็นองค์ประกอบในการตัดสินใจนะครับผมอันนี้ก็คือพื้นนะครับผมมุมล่างตรงกลางนะเห็นไหมครับบริเวณตรงเส้นลวดตัวหนังสือเนี่ยก็จะเป็นเส้นลวดคมนูนขึ้นมาลักษณะแบบนี้เหรียญรุ่นนี้นะครับถ้าเป็นเนื้อเงินลงยาเนี่ยมูลค่าตลาดราคาเนี่ยอยู่หลักหมื่นปลายถึงแสนต้นเลยนะครับผมถ้าเป็นเนื้อลงยาเนี่ยจะแพงนะแต่ถ้าเป็นเนื้อทองแดงเนี่ยมูลค่าจะไม่แพงมากนะครับผมอันนี้ก็คือพื้นนะครับผมมุมนะครับฝั่งขวาด้านบนนะเห็นไหมเส้นลวดเนี่ยเส้นลวดขอบเนี่ยตรงพื้นเส้นลวดเนี่ยจะมีเส้นขนแมวนะครับผมคมลักษณะแบบนี้นะแล้วพื้นเนี่ยจะตึงนะครับผมเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมบริเวณนะใบหน้าของท่านนะครับบริเวณใบหน้าของท่านนะครับผมบล็อกหลังแอ่นเนี่ยก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับผมจดจำให้แม่นนะผมก็ให้เป็นองค์ประกอบในการตัดสินใจนะครับผมเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมบริเวณนะตรงเส้นลวดลำตัวของพระเส้นลวดลำตัวของพระเนี่ยก็จะเป็นเส้นลวดหนานูนคมขึ้นมาลักษณะแบบนี้เป็นองค์ประกอบในการพิจารณาเบื้องต้นของผมเท่านั้นนะเดี๋ยวเราไปไล่กันนะครับผมบริเวณนะจุดสังเกตนะครับผมบริเวณด้านหลังกันจุดสังเกตด้านหลังนะครับจุดสังเกตแรกเนี่ยผมจะดูนะครับบริเวณตรงเส้นลวดอักขระนะครับผมมุมตรงกลางนะบริเวณตรงนี้นะเห็นไหมจะมีเส้นแตกนะครับเฉียงลงมานะครับผมเชื่อมติดกันลักษณะแบบนี้นะเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู บริเวณจุดสังเกตด้านหลังนะครับผมจุดสังเกตแรกในการพิจารณาของผมเนี่ยผมจะดูเส้นลวดอักขระนะครับผมบริเวณตรงกลางนะจะมีเส้นลวดนะครับแตกเป็นแนวเฉียงนะครับเชื่อมติดกันอยู่บริเวณตรงนี้นะอันนี้ก็คือจุดสังเกตแรกในการพิจารณามุมด้านหลังของผมเท่านั้นนะเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมจุดสังเกตนะที่สองกันผมจะดูนะครับบริเวณตรงเส้นลวดอักขระนะครับผมมุมล่างตรงกลางนะครับผมบริเวณตรงนี้นะจะมีขีดหนาๆเป็นแนวนอนอีกทีหนึ่งนะครับผมเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู บริเวณนะครับผมตรงมุมล่างตรงกลางนะครับผมบริเวณตรงเส้นลวดอักขระมุมฝั่งขวาเนี่ยบริเวณตรงนี้จะมีเส้นแตกนะครับผมเป็นแนวนอนอีกทีหนึ่งนะครับผมอันนี้ก็คือจุดสังเกตที่สองในการพิจารณาของผมนะเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมจุดสังเกตนะที่สามกันผมจะดูนะครับบริเวณตรงเส้นลวดอักขระนะครับผมมุมตรงกลางฝั่งขวานะครับผมด้านบนกับด้านล่างเนี่ยเขาจะเชื่อมติดกันนะครับผมเส้นลวดอักขระเนี่ยทั้งสองตัวเนี่ยเขาจะเชื่อมติดกันลักษณะแบบนี้นะเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู บริเวณนะครับผมตรงเส้นลวดอักขระนะครับผมตรงมุมฝั่งขวาบริเวณตรงนี้นะเส้นลวดด้านบนเนี่ยกับเส้นลวดด้านล่างเนี่ยเขาจะเชื่อมติดกันอยู่บริเวณตรงนี้นะครับผมอันนี้ก็คือจุดสังเกตที่สามในการพิจารณาของผมนะจะต้องเป็นเส้นลวดหนาคมลักษณะแบบนี้เชื่อมติดกันนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมจุดสังเกตนะที่สี่กันจะดูนะครับบริเวณตรงเส้นลวดอักขระนะครับผมมุมตรงกลางนะบริเวณตรงนี้จะมีเส้นลวดนะครับแตกนะครับผมเป็นแนวเฉียงลงมาเล็กน้อยนะเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู บริเวณนะครับผมตรงเส้นลวดอักขระนะครับผมมุมตรงกลางนะครับผมบริเวณตรงนี้จะมีเส้นลวดนะครับแตกนะครับเฉียงลงมาเล็กน้อยอยู่บริเวณตรงนี้นะเป็นเส้นลวดหนาๆนะครับผมปลายแหลมลักษณะแบบนี้อันนี้ก็คือจุดสังเกตนะครับผมที่สี่ในการพิจารณาของผมนะเนี่ยผมตะแคงให้ดูนะครับถ้าภาพไม่ชัดยังไงต้องขออภัยทุกท่านด้วยนะเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมจุดสังเกตนะที่ห้ากันผมจะดูนะครับบริเวณตรงอักขระมุมล่างฝั่งซ้ายนะครับผมบริเวณตรงพื้นเส้นลวดอักขระบริเวณตรงกลางบริเวณตรงนี้นะด้านในเนี่ยจะมีร่องน้ำเล็กๆนะครับลงไปลักษณะแบบนี้นะเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู บริเวณตรงเส้นลวดอักขระนะครับผมมุมล่างฝั่งซ้ายนะครับผมบริเวณตรงนี้นะเห็นไหมด้านในพื้นเส้นลวดเนี่ยจะมีร่องน้ำนะครับลึกลงไปนะครับผมเล็กน้อยอยู่บริเวณตรงนี้นะอันนี้ก็คือจุดสังเกตที่ห้าในการพิจารณาของผมนะครับจะต้องลึกลงไปเล็กน้อยลักษณะแบบนี้นะครับผมเป็นจุดสังเกตเบื้องต้นในการพิจารณาของผมเท่านั้นนะเดี๋ยวเราไปไล่กันนะครับผมบริเวณนะรูเจาะมุมด้านหลังกันบริเวณรูเจาะมุมด้านหลังนะครับผมฝั่งซ้ายเนี่ยลักษณะรูเจาะเนี่ยก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับผมจดจำให้แม่นนะครับผมเดี๋ยวผมจะพลิกนะครับผมรูเจาะมุมฝั่งขวาลักษณะของรูเจาะเนี่ยผมก็ให้เป็นองค์ประกอบในการตัดสินใจนะครับผมมีแบบนี้ผมก็ยินดีรับเช่านะเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมบริเวณตรงพื้นผิวเหรียญกันบริเวณนะครับผมตรงพื้นผิวเหรียญเนี่ยตรงขอบด้านนอกเนี่ยก็จะเป็นขอบเรียบลักษณะแบบนี้นะพื้นด้านในเนี่ยก็จะตึงนะครับผมแล้วเป็นท้องกระทะนะอันนี้ก็คือพื้นนะครับผมมุมนะครับฝั่งซ้ายตรงกลางนะจุดสังเกตที่ผมบอกเนี่ยเป็นจุดสังเกตเบื้องต้นในการพิจารณาของผมเท่านั้นนะอันนี้ก็คือพื้นนะครับผมมุมล่างฝั่งซ้ายนะครับผมถ้าท่านลูกค้านะครับผมมีพระเครื่องลักษณะแบบนี้ผมก็ยินดีรับเช่านะครับผมผมได้ทิ้งลิงก์ไลน์เพื่อส่งรูปพระมาไว้ในช่องใต้คำอธิบายใน YouTube ไว้ให้แล้วนะเหรียญที่ผมนำมารีวิวเนี่ยมูลค่าตลาดราคาเนี่ยอยู่หลักพันกลางถึงหลักพันปลายนะครับผมถ้าเป็นเนื้อเงินลงยานะมูลค่าแพงนะครับผมราคาเนี่ยอยู่หลักหมื่นปลายถึงแสนต้นเลยนะครับผมอันนี้ก็คือเส้นลวดอักขระนะครับผมมุมด้านบนเนี่ยจะเป็นเส้นลวดคมหนานูนขึ้นมาลักษณะแบบนี้นะครับผมพื้นตรงกลางนะจะเป็นท้องกระทะลงไปนะครับผมมูลค่าตลาดเนี่ยอาจจะไม่แพงมากนะครับผมแต่อยากเอามาชี้ตำหนิให้เพื่อนๆ เอฟ ซี ดูนะครับผมอันนี้ก็คือมุมล่างแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปไล่กันนะครับผมบริเวณนะจุดสังเกตนะครับผมด้านข้างกันบริเวณนะครับผมตรงหูเหรียญนะครับผมตรงมุมฝั่งซ้ายเนี่ยก็จะเป็นข้างตัดลักษณะแบบนี้นะครับผมเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมบริเวณนะตัวตัดนะครับผมตรงมุมนะครับเฉียงด้านบนฝั่งซ้ายนะ ลักษณะการตัดเนี่ยจดจำให้แม่นนะครับผมเป็นองค์ประกอบในการพิจารณา อันนี้ก็คือมุมนะครับผมตรงกลางมุมฝั่งซ้ายนะเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมบริเวณนะมุมล่างนะครับผมฝั่งซ้าย ลักษณะตัวตัดเนี่ยจดจำให้แม่นนะครับเป็นองค์ประกอบในการตัดสินใจนะเดี๋ยวผมจะพลิกนะครับผมบริเวณนะตรงหูเหรียญมุมฝั่งขวา บริเวณนะครับผมตรงหูเหรียญมุมฝั่งขวาเนี่ยก็จะเป็นข้างตัดลักษณะแบบนี้นะครับผมเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะ บริเวณนะครับผมมุมเฉียงด้านบนนะครับผมฝั่งขวา ลักษณะการตัดนะ จดจำให้แม่นนะครับผมมีแบบนี้ผมก็ยินดีรับเช่านะเหรียญที่ผมนำมาให้ทุกท่านได้รับชมกันเนี่ยมูลค่าตลาดราคาเนี่ยอยู่หลักพันกลางถึงหลักพันปลายนะ ถ้าเป็นเนื้อเงินนะครับผมมูลค่าเนี่ยจะแพงนะ หลักหมื่นปลายถึงแสนต้นนะครับผมมีแบบนี้ผมก็ยินดีรับเช่านะ อันนี้ก็คือมุมนะครับผมตรงตัวเหรียญนะครับผมมุมฝั่งขวา อาการรีวิวของผมนะครับเป็นการรีวิวให้ความรู้เบื้องต้นในการพิจารณาเรื่องพระเครื่อง
ถ้าทุกท่านชอบนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยกำลังใจของทุกท่านนะครับ จะทำให้ผมเนี่ยรีวิวพระเครื่องนะครับ ตั้งแต่หลักร้อยถึงหลักล้านนะครับ ถ้ามีโอกาส ทางร้านก็ยินดีนะครับ ให้บริการรับเช่าพระนอกสถานที่ยินดีให้คำปรึกษาเรื่องพระเครื่อง ถ้าท่านลูกค้ามีพระเครื่องนะครับ ส่งรูปพระมาเนี่ยจะสะดวกในการติดต่อมากกว่า ผมทิ้งลิงก์ไลน์เพื่อส่งรูปพระมาไว้ในช่องใต้คำอธิบายใน YouTube ไว้ให้แล้วนะครับถ้าทุกท่านนะครับจะโทรมาผมก็ยินดีรับโทรศัพท์ด้วยตัวเอง ถ้าทุกท่านรักในพระเครื่องเราคือเพื่อนกันขอบคุณทุกท่านมากครับที่ติดตามรับชมสวัสดีครับ